ธรรมบทภาคแปดภิกขุวรรควรรณนาเรื่องปัญจัคคทายกะพราหมณ์ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพราหมณ์ชื่อปัญจัคคทายกตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าสัพพโสนามลูปัสสมิงเป็นต้น เหตุที่พราหมณ์ได้ชื่อว่าปัญจัคคทายก ดังได้สดับมาพราหมณ์นั้นย่อมถวายทานชื่อเขตตคะ ในเวลาแห่งนาข้าวกล้าอันตนเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนั่นแล ในเวลาขนข้าวลานก็ถวายชื่อคลักคะ ในเวลานวดก็ถวายทานชื่อคละพันดักคะ ในเวลาเอาข้าวสารลงในหม้อก็ถวายทานชื่ออุคลิกัตคะ ในเวลาที่ตนคดข้าวใส่ภาชนะก็ถวายทานชื่อปาติคะ พราหมณ์ย่อมถวายทานอันเลิศทั้งห้าอย่างนี้ พราหมณ์นั้นชื่อว่ายังไม่ให้แก่ปฏิคาหกผู้ที่มาถึงแล้วย่อมไม่บริโภคเพราะเหตุนั้นเขาจึงได้ชื่อว่า ปัญจคทายกนั่นแหละ พระศาสดาเสด็จไปโปรดพราหมณ์และภรรยาพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยแห่งผลทั้งสามของพราหมณ์นั้นและนางพราหมณีของเขาจึงได้เสด็จไปในเวลาบริโภคของพราหมณ์แล้วประทับยืนอยู่ที่ประตู แม้พราหมณ์นั้นบ่ายหน้าไป ภายในเรือน นั่งบริโภคอยู่ที่หน้าประตูเขาไม่เห็นพระศาสดาผู้ประทับยืนอยู่ที่ประตูส่วนนางพราหมณ์ของเขากำลังเลี้ยงดูเขาอยู่เห็นพระศาสดาจึงคิดว่าพราหมณ์นี้ถวายทานอันเลิศในฐานะทั้งห้าก่อนแล้วจึงบริโภคก็บัดนี้พระสมณโคดมเสด็จมาประทับยืนอยู่ที่ประตูทว่าพราหมณ์เห็นพระสมณโคดมนี้แล้วจักนำภัตของตนไปถวายเราจักไม่อาจเพื่อจะหุงต้มเพื่อเขาได้อีกนางคิดว่าพราหมณ์นี้จักไม่เห็นพระสมณโคดมด้วยอาการอย่างนี้ จึงหันหลังให้พระศาสดาได้ยืนก้มลงบังพระศาสดานั้นไว้ข้างหลังของพราหมณ์นั้นประดุจบังพระจันทร์เต็มดวงด้วยฝ่ามือฉะนั้น นางพรามณียืนอยู่อย่างนั้นนั่นแหละแล้วก็ชำเลืองดูพระศาสดาด้วยหางตาด้วยคิดว่าพระศาสดาเสด็จไปแล้วหรือยัง พราหมณ์เห็นพระศาสดาพระศาสดาได้ประทับยืนอยู่ในที่เดิมนั่นเองส่วนนางมิได้พูดว่านิมนต์พระองค์โปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดก็เพราะกลัวพราหมณ์จะได้ยิน แต่นางถอยไปแล้วพูดค่อยๆว่านิมนต์โปรดสัตว์ข้างหน้าเถิด พระศาสดาทรงสั่นศีรษะด้วยอาการอันทรงแสดงว่าเราจักไม่ไป เมื่อพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่เคารพของชาวโลกทรงสั่นพระเศียรด้วยอาการอันแสดงว่าเราจักไม่ไป นางไม่อาจอดกลั้นไว้ได้จึงหัวเราะดังลั่นขึ้น ขณะนั้นพระศาสดาทรงเปล่งพระรัศมีไปตรงเรือนแม้พราหมณ์นั่งหันหลังให้แล้วนั่นแลได้ยินเสียงหัวเราะของนางพรามณีและมองเห็นแสงสว่างแห่งพระรัศมีอันมีวรรณะหกประการ จึงได้เห็นพระศาสดา พราหมณ์ถวายภัตแด่พระศาสดา ธรรมดาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ทรงแสดงพระองค์แก่ชนทั้งหลายผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยเหตุในบ้านหรือในป่าแล้วย่อมไม่เสด็จหลีกไป แม้พราหมณ์เห็นพระศาสดาแล้วจึงพูดว่านางผู้เจริญหล่อนไม่บอกพระราชบุตรผู้เสด็จมาประทับยืนอยู่ที่ประตูแก่เราให้เราชิบหายแล้ว หล่อนทำกรรมหนักแล้ว ดังนี้แล้วก็ถือเอาภาชนะแห่งโภชนะที่ตนบริโภคแล้วครึ่งหนึ่งไปยังสำนักพระศาสดาแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์ถวายทานอันเลิศในฐานะทั้งห้าแล้วจึงบริโภคแต่ส่วนแห่งภัตส่วนหนึ่งเท่านั้นอันข้าพระองค์แบ่งครึ่งจากส่วนนี้บริโภค ส่วนแห่งภัตส่วนหนึ่งยังเหลืออยู่ขอพระองค์ได้โปรดรับภัตส่วนนี้ของข้าพระองค์เถิด พราหมณ์เลื่อมใสพระดำรัสของพระศาสดาพระศาสดาไม่ดำรัสว่าเราไม่มีความต้องการด้วยภัตอันเป็นเดนของท่าน ตรัสว่าพราหมณ์ส่วนอันเลิศก็ดีภัตที่ท่านแบ่งครึ่งบริโภคแล้วก็ดี เป็นของสมควรแก่เราทั้งนั้น แม้ก้อนภัตที่เป็นเดนเป็นของสมควรแก่เราเหมือนกัน พราหมณ์เพราะพวกเราเป็นผู้อาศัยอาหารที่ผู้อื่นให้เลี้ยงชีพ เป็นเช่นกับพวกเปรตแล้วตรัสคาถานี้ว่า ภิกษุผู้อาศัยอาหารที่บุคคลให้เลี้ยงชีพได้ก้อนภัตอันใดจากส่วนที่เลิศก็ตามจากส่วนปานกลางก็ตามจากส่วนที่เหลือก็ตามภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่ควรเพื่อชมก้อนภัตนั้นและไม่เป็นผู้ติเตียนแล้วขบฉันก้อนภัตนั้น ทีละชนทั้งหลายย่อมสรรเสริญแม้ซึ่งภิกษุนั้นว่าเป็นมุนี พราหมณ์พอได้ฟังพระคาถานั้นก็เป็นผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วคิดว่าโอ้น่าอัศจรรย์จริงพระราชบุรุษผู้ชื่อว่าเจ้าแห่งดวงประทีปมิได้ตรัสว่าเราไม่มีความต้องการด้วยพัดอันเป็นเดนของท่านยังตรัสอย่างนั้น แล้วยืนอยู่ที่ประตูนั่นเอง ทูลถามปัญหากระพระศาสดาว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระองค์ตรัสเรียกพวกสาวกของพระองค์ว่าภิกษุด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลชื่อว่าเป็นภิกษุ คนผู้ไม่กำหนัดไม่ติดในนามรูปชื่อว่าเป็นภิกษุ พระศาสดาทรงใคร่ครวญว่าธรรมเทศนาเช่นไรเนาะจึงจะเป็นเครื่องสบายแก่พราหมณ์นี้ ทรงดำริว่า ชนทั้งสองนี้ในกาลของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะได้ฟังคำของภิกษุทั้งหลายผู้กล่าวอยู่ว่านามรูปการที่เราไม่ละนามรูปแหละ แล้วแสดงธรรมแก่ชนทั้งสองนั้นย่อมควร แล้วจึงตรัสว่าพราหมณ์บุคคลผู้ไม่กำหนัดไม่คล้องอยู่ในนามรูปชื่อว่าเป็นภิกษุ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ความยึดถือในนามรูปว่าเป็นของของเราไม่มีแก่ผู้ใดโดยประการทั้งปวง อันหนึ่งผู้ใดไม่เศร้าโศกเพราะนามรูปนั้นไม่มีอยู่ ผู้นั้นแหลเราเรียกว่าภิกษุ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัพพโส คือในนามรูปทั้งปวงที่เป็นไปแล้วในอำนาจขันธ์ห้า คือนามขันธ์สี่มีเวทนาขันธ์เป็นต้นและรูปขันธ์ บทว่ามะมายิตังความว่าความยึดถือว่าเราหรือว่าของเราไม่มีแก่ผู้ใด บาทพระคาถาว่าอัสตาจะนะโสจติความว่าเมื่อนามรูปนั้นถึงความสิ้นและความเสื่อมผู้ใดย่อมไม่เศร้าโศกคือไม่เดือดร้อนว่ารูปของเราสิ้นไปแล้ว วิญญาณของเราสิ้นไปแล้วคือเห็นตามความเป็นจริงว่านามรูปซึ่งมีความสิ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดานี่แหละสิ้นไปแล้ว บทว่าสะเวเป็นต้นความว่าผู้นั้นคือผู้เห็นปานนั้นได้แก่ผู้เว้นจากความยึดถือในนามรูปซึ่งมีอยู่ว่าเป็นของเราก็ดี ผู้ไม่เศร้าโศกเพราะนามรูปนั้นซึ่งไม่มีอยู่ก็ดี พระศาสดาตรัสเรียกว่าภิกษุ ในการจบเทศนาผัวและเมียทั้งสองตั้งอยู่ในพระอนาคามิผลแล้ว เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แล เรื่องปัญจัคคทายกะพราหมณ์จบ